ทาวน์โฮม2ชั้นนิมิตใหม่ ทำเลดีใกล้ห้างสรรพสินค้า และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู โครงการจะอยู่ติดถนนเลยนะคะ หมู่บ้านจะมีคีย์การ์ดเข้าออกและระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง แต่งใหม่ทั้งหลัง 3 นอน 2 น้ำ ต่อเติมโรงจอดรถเรียบร้อย ปูพื้นกระเบื้องโรงจอดรถใหม่ หน้าบ้านก่ออิฐช่องลมเพิ่มความเป็นส่วนตัวและความสวยงาม ห้องโถงโล่งกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ได้หลายอย่างเลย ทาสีใหม่ทั้งภายนอกภายใน อุปกรณ์ห้องน้ำเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำเรียบร้อย ต่อเติมห้องครัวใหม่ฟรีเคาน์เตอร์ครัวสามารถพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ปลั๊กไฟ โคมไฟ หลอดไฟ และสวิตช์ไฟเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ พื้นชั้น2ปูพื้นแกรนิโต้ให้ใหม่ ติดตั้งตู้เซฟที่ขัดให้เรียบร้อย ห้องน้ำปูพื้นและผนังให้ใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์ห้องน้ำใหม่ทั้งหมด ห้องนอนใหญ่โล่งกว้างขวาง มีหน้าต่างระบายอากาศ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือด้วยนะคะ เนื้อที่ 18.7 ตารางวา ใครสนใจรีบจองเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน